รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังไปมอบนโยบายให้กับกรมสรรพสามิตนะครับศึกษาภาษีโซเดียมและไขมันนะครับเพื่อที่จะปรับพฤติกรรมการบริโภคของประชาชนตั้งเป้าคนไทยลดการบริโภคเค็มลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีหน้าครับ คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมอบนโยบายแก่ผู้บริหารระดับสูงและเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิต โดยต้องการให้กรมสรรพสามิตเป็นกลไกและรักษาสมดุลด้านภาษีระหว่างการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการเปลี่ยนโครงสร้างทางเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมสุขภาพของประชาชนธรรมาภิบาลและรายได้ ด้านที่สื่อมวลชนให้ความสนใจนะครับอย่างเช่นด้านสุขภาพของประชาชนนะครับที่ยังคงดำเนินการจัดเก็บภาษีความหวานแบบผสมต่อเนื่องและเข้าสู่เฟสสี่ตามกำหนดเวลา พร้อมกันนี้ครับยังให้กรมสรรพสามิตศึกษาภาษีโซเดียมในสินค้าบางประเภทที่ไม่อยู่ในสินค้าควบคุม รวมถึงภาษีไขมันนะครับเพื่อปรับพฤติกรรมการบริโภคตั้งเป้าคนไทยลดการบริโภคเค็มลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวที่สองคือภาษีบุหรี่นะครับให้จัดเก็บภาษีแบบผสมโดยพิจารณาและศึกษาความเหมาะสมในการปรับโครงสร้างภาษีบุหรี่แบบอัตราเดียวเพื่อลดการบิดเบือนกลไกราคา โดยให้พิจารณาความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการและสนับสนุนเกษตรกรในประเทศ รวมถึงดำเนินการระบบตรวจติดตามบุหรี่ครับโดยใช้ระบบ คิว อาร์ Code ในบุหรี่เพื่อป้องกันบุหรี่เถื่อนทั้งระบบ ตัวที่สามคือยานยนต์นะครับให้ใช้กลไกภาษีกระตุ้นให้เกิดการลงทุนและสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งระบบโดยเฉพาะการผลิตยานยนต์และชิ้นส่วนเนื่องจากเชื่อมโยงอุตสาหกรรมขนาดเล็กถึงใหญ่รวมถึงการจ้างงานด้วย ตัวที่สี่คือแบตเตอรี่นะครับให้ศึกษาพิจารณาเปลี่ยนจากอัตราคงที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราแบบขั้นบันไดเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมแบตเตอรี่สะอาดและอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี และตัวที่ห้าก็คือน้ำมันนะครับกำหนดกลไกราคาคาร์บอนในภาษีสรรพสามิตจากน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมัน หก ประเภท เบื้องต้นกำหนดราคาคาร์บอนที่ สองร้อย บาทต่อตันคาร์บอนเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือกระบวนการผลิตที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โดยต้องไม่กระทบต่อราคาพลังงานครับ ต่อ